โอ้ลืมเมื่อกี้ลืมลืมลืมกดวิดีโอเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอ้โหโคตรหล่อเลย
เออเอาใหม่เอาใหม่
โคตรเลยแฝงเลย โอ้โหพี่โลอะไร
เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่
โอ้โหหล่อมากอะ
เมื่อกี้ลืมลืมพูดแบบฟิวฟิวเมื่อกี้ฟิวฟิว
ใช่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 ขอทาแป้งหน่อย
เอาฟิวฟิว
ได้เลย
เอาแบบฟิวฟิว
ได้ครับ
ครับผมนี่ดังทั่วโลกกันแบบนี้ ตำรวจมาเฮียอะไรไม่รู้
เมื่อกี้นะ
ครับ
โอ้โหแรงอ่ะ เมื่อกี้อ่ะเขาว่าไอ้โก้มึงเป็นใครอ่ะ เพราะผม ไม่ถึง ตีสี่อ่ะไม่ถึง สี่สิบ ผมไม่รู้ แต่เมื่อกี้เขาแรงกับผมแรงเกิน
อืม
เขาแบบ เขาชี้หน้าผมอ่ะ
อืม
เขาบอกว่าไงอ่ะ ไอ้โก้
ทำหน้าตาหน้าตาเลย
ใช่ไอ้โก้ มึงนอนได้แล้ว
อื
โอ้
ม
ผมก็ครับ
มันไม่ดู
ยังไม่สี่ทุ่มเลยพี่มาสามทุ่มกว่าเอง
ให้ดูเวลาได้ดูเวลาสี่ทุ่มแล้ว
ใช่เออดูเวลาดูเวลาใช่ ยังไม่สี่ทุ่มเลย
ไอ้เหี้ยมึงสามทุ่มยี่สิบ
ใช่
เออ
ขอขอบอกว่า เขา ผมทะเลาะกับพี่ชายผมแต่
เฮ้ยเรื่องอะไรวะเรื่องอะไร
โหไม่มีอะไรหรอก จิตใจ รักมากมาย ชีวิตอย่างเงี้ยหน้าตาไม่หล่อหรอกพี่แต่เล้าใจ
บอกบอก บอกโลกให้รู้ว่าเรายังไง
โคเชียลพี่โควิดสิบเก้าอย่างเงี้ย
โคโควิดโควิด
โควิดสิบเก้าอ่ะ โทษนะครับโควิดสิบเก้าผม อยู่ทั้งวันอยู่ทั้งคืนอย่างเงี้ย ต้องอยู่ทั้งวันไม่มีรายได้ ต้อง กุนเจียไปอะไรทุกคนน่ะ โอ้
ฝากฝากอะไรถึงพี่เบิร์ดเปล่าพี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดต้องใช้ผมรักนะพี่ชาย ส่ง ให้ตลอดเวลา
ฝากอะไรถึงบิ๊กตู่อ่ะบิ๊กตู่
รักมากพี่ตู่ไหนวะโอ้โห
มึงไม่รู้จักบิ๊กตู่ดังจะตายห่าเอ้ย
โอ้ พี่ตู่แหลมอ่ะ พี่ตู่
บิ๊กตู่บิ๊กตู่
โอ้
ลุงตู่ ไม่รู้จักลุงตู่เลยเหรอ
ตู่ ไม่ครับ
โอ้ย
ไม่
เฮ้ย
แต่ผมน่ารัก